ผมจะเล่าให้ฟังครับ การไปไหนมาก็จะใช้เวลาเล่านิดหนึ่งนะครับผมจะใช้เวลาสัก สองเพลง เดี๋ยวผมจะเร่งชดใช้ให้นะครับ ผมขอเล่า เรื่องบางเรื่องนะครับซึ่ง มันจะปกป้อง ชีวิตคนในครอบครัวผมได้ ถ้าผมเอามันออกมาสู่แสงสว่าง เพราะว่าภรรยาผม ถูก โจมตีในที่มืดมานานเกินไปแล้ว ผมหายไป เพื่อฟ้องร้องคนสองคน ที่บุกรุกเข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอแบล็กเมล์ภรรยาผมหลังเวที ทั้งปีสองห้าหกเจ็ดผมไปฟ้องร้องเข้ามา มันเริ่มจากว่า มันมีคนคนหนึ่งครับ ที่สร้างสถานการณ์ มันให้เกิดความเกลียดชังสร้างความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับภรรยาผม ในวงการเพลงและนอกวงการเพลง ทั้งที่เขา ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับภรรยาผมมาก่อนแล้วก็มีคนหลงเชื่อ ถึงขั้น มาโพสต์ด่าโจมตี บุกรุกเข้ามาหลังเวที จนเราทำงานไม่ได้ คนคนนี้ โผล่หน้ามาให้ภรรยาผมรำคาญใจมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วที่ไม่รู้จักกัน แต่เรื่องมันร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆในปีสองห้าหกห้าหรือสามปีก่อน ที่มีตัวละครคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือแฟนของเขา ซึ่งทำงานอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่ง ทำให้เขามีป้ายห้อยคอ ที่จะสามารถ บุกรุกเข้ามาหลังเวทีที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจ ในช่วงปีสองห้าหกห้า ในขณะที่ผมเล่นดนตรีบนเวที สองคนนี้ก็จะแวะมาโฉบผ่านหน้าภรรยาผม บางครั้งบางวัน ก็มาสร้างสถานการณ์ มานั่งร้องไห้ใกล้ๆภรรยาผมโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัว ซึ่งภรรยาผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่รู้ว่ามัน น่าจะไม่ปลอดภัยนะ แต่เธอก็ไม่อยากมีเรื่อง ไม่อยากให้ผมเป็นข่าว จึงใช้วิธีการหลบเลี่ยงเอา ภรรยาผมบอกผู้จัดงานว่าขอไม่รับงานร่วมกับวงดนตรีวงนี้ไปก่อน คิดว่าจะจบได้โดยไม่มีการปะทะกัน จนในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกเกือบปีต่อมาครับ มีงานงานหนึ่งเป็น festival ที่ The Street รัชดา มี error เกิดขึ้นครับเราทราบไม่กี่วันก่อนหน้าว่า เราต้องเล่นกับวงดนตรีวงนี้ แล้วเราก็ cancel ไม่ทันแล้ว ทำให้เราต้องเดินทางไป ก็คิดว่าไม่น่าเป็นไรหรอก เมื่อไปถึง ก็พบว่า มีคนมาดูต้นทาง มีพยานรู้เห็นเป็นคนในวงเราบอกว่า สองคนนี้มาดักรอ มานั่งรออยู่หน้าห้องพักศิลปินของพวกเราเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว เมื่อเราเดินทางไปถึง จำได้ว่าบุ้ง บุ้งเดินไปรับผม เพราะว่ารู้ว่าอันตรายแล้ว ผมกับบุ้งก็เดินเข้าไปกับภรรยาผม สองคนนี้ก็บุกปรีเข้ามา มาประชิดตัวภรรยาผมพูดจากล่าวหาหาเรื่อง แล้วก็มีคนอัดคลิปวิดีโอไว้ผมไม่ทราบว่าจากทิศทางใดบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็ไปบอกคนในวงการเพลงว่า บังเอิญเจอกับภรรยาผมหลังเวที แล้วอยู่ๆภรรยาผมก็ไปคุกคามเขาโดยไม่มีสาเหตุ คนที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็ติดต่อเรามา แต่ภรรยาผมก็ยังไม่ไม่เอาเรื่องไม่เอาความ ใช้วิธีเพิ่มแล้วกัน ขอใช้การ์ด หลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มใช้การลาดตระเวน ก่อนมางานหนึ่งชั่วโมงไปลาดตระเวนก่อนมีสองคนนี้หรือเปล่า ปรากฏว่าเจอบ้างที่งาน Cat Cat Expo ปีหกหกไปเจอมา ไม่นานหลังจากนั้นครับสองคนนี้ก็ลาออกจากวงดนตรีวงนั้นไป พวกเราก็ติดต่อไปยังหัวหน้าวง ของวงดนตรีวงนั้นว่าขอโทษจริงๆที่ผ่านมาขอโทษจริงๆเราเราร่วมงานกันไม่ได้ แต่เราไม่ได้มีอะไรกับคุณเลยนะแต่ว่าสองคนนั้นมาปั่นป่วนเราทำให้เราทำงานไม่ได้ ตอนนี้เราทำงานกันได้แล้วเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตลอด หัวหน้าวงนั้นก็เข้าใจเราอย่างดีแล้วก็ให้ข้อมูลว่าสองคนนั้นเป็นใครมาจากไหน เราถามไปว่าเขาเป็นสไตลิสต์ของวงอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่า หัวหน้าวงบอกเปล่าเป็นแค่แฟนของทีมงานรู้จักกันแค่นั้นไม่ไม่ไม่เคยร่วมงานกันในตำแหน่งใด ผมก็เคยทักไปหา ดี เอ็ม ไปหาคนที่ เคยโพสต์โซเชียลว่าคนคนนี้เป็นสไตลิสต์เขาก็ยังไม่ตอบผมถ้าได้ยิน สิ่งนี้นะครับ ตอบผมมาด้วยว่าคุณเอาเรื่องนี้มาจากไหน ผ่านไปไม่นานครับสองคนนี้ย้ายไปอยู่กับอีกวงดนตรีหนึ่งซึ่งอยู่มานานจนถึงปัจจุบันนี้ ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเขาย้ายไปเราก็ใช้ condition เดิมเป๊ะ ขอไม่รับงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยนะไม่ใช่อะไร เพื่อจะไม่อยากปะทะกันไม่อยากมีเรื่องไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากเป็นสิ้น ก็คิดว่าจะจบได้อีกแล้ว ผ่านมาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมจำได้ดีที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี บุก เดินเข้ามางาน ก็มี เนี่ยจำเลยคนนี้ ยืนดักรออยู่ ภรรยาผมก็ พาผมเบี่ยงตัวไป สนามมันเป็นอย่างนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปซ่อนตัวในห้องพักอีกฝั่งหนึ่งก่อนห้องพักศิลปิน จนกระทั่ง ถึงเวลา standby โชว์ของเราแล้ว ผมก็ต้องออกไป ไม่มีทางเลือกแล้ว ก็เปิดประตูไปเจอคนคนนี้ยืนรออยู่ มองมาด้วยอาฆาตอาฆาตมาตร้ายแล้วก็ชูมือถือขึ้นสูงพร้อมอัด สุดท้ายก็เกิดการปะทะกัน และเช่นเคย ก็ไปบอกคนอื่นว่าบังเอิญเจอกัน หลังเวทีแล้วภรรยาผมก็ไปคุกคามเขาโดยไม่มีเหตุผล แต่วันนั้นเนี่ย ผมเริ่มเช็ค วันนั้นเราไม่ได้ใช้การ์ดเพราะว่าเราเช็คแล้วเช็คอีกว่า งานนี้ไม่มีวงนั้นอยู่เราน่าน่าจะไปเล่นได้ก็เลยชะล่าใจไม่ได้ไป ไม่ได้เอาการ์ดไป ปรากฏว่าลองเช็คดูเอ๊ะเขามากับวงอะไรทำไมในรายชื่อวงมันไม่มีวงนี้แล้วเขามาได้ยังไง ก็ขอผู้จัดงานไปเป็นเพื่อนที่ดีของเราขอบคุณมากนะครับ เขาส่งชื่อมา ทุกชื่อ รายชื่อทีมงานทุกตำแหน่งวงเกาหลีวงญี่ปุ่นวงไทยวงไต้หวันส่งให้หมดแล้วเช็คไม่มีชื่อสองคนนี้เราโทรไปถาม sound engineer ของวงที่เล่นก่อนหน้าเราคุณรู้จักคนคนนี้ไหมรู้แต่เขาไม่ได้มากับเรา แปลว่าเขาไม่ได้บังเอิญมาเจอกันแน่นอนเขามาเพื่อดักรอเรา ดักรอภรรยาภรรยาผม ถึงกระนั้น ก็ยังไม่เอาความเนาะ เจ็ดวันต่อมายี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองคนนี้ไปนั่งดักรอ ผู้บริหารเจ้าของค่ายเพลงค่ายใหญ่ที่สุดค่ายหนึ่งในตอนนี้ของประเทศเรา ไปนั่งดักรอเขาที่โซฟาทั้งที่เขาไม่รู้จักกับเขามาก่อนเลย ดักรอแล้วไปร้องไห้ไปเล่าว่า ไปงาน festival ต่างๆแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยถูกคุกคาม โดยภรรยาผม ท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ได้ฟัง แล้วก็ รับฟัง ให้ความปรึกษา แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็เลยติดต่อพวกเรามามาฟังความข้างเรา ท่านได้ฟังก็รู้สึกว่าเออพวกเราเดือดร้อนว่ะ ในปีต่อมา ท่านก็เสียสละเวลาและก็เสี่ยง อะไรต่างๆในชีวิตท่านไปขึ้นศาลให้เราเป็นพยาน ว่าสองคนนี้ มันทำลายชื่อเสียงภรรยาผม ไม่อยากให้ผมทำงานต่อหรือเปล่าอะไรไม่ทราบ เหตุการณ์ที่ธันเดอร์โดมทำให้ผมตัดสินใจโทรหานักร้องนำของวงดนตรีวงนี้ที่เขาสังกัดอยู่ เพื่อขอโทษเป็นทางการเหมือนวงที่แล้วเลย ขอโทษจริงเราร่วมงานด้วยไม่ได้ แจ้งตรงนี้เลย ตราบเท่าที่สองคนนั้นยังอยู่กับคุณเราทำงานไม่ได้จริงๆตลอดการสนทนาก็รู้สึกได้และแน่ใจได้ว่า นักร้องนำท่านนี้ อัดเสียงผมอยู่ตลอด นั่นแปลว่า สองคนนั้นไปบลัฟไปก่อนแล้วว่าภรรยาผมบุกไปคุกคามเขาและเขาเชื่อด้วย แต่ภรรยาผมจะไปคุกคามเขาก่อนได้อย่างไร เมื่อทุกครั้งที่เกิดเหตุ มันเกิดที่หน้าห้องพักศิลปินของผม ภรรยาผมจะไปคุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อทุกครั้งที่เกิดเหตุมันเกิดตอนเวลา standby ที่ผมกำลังจะเดินขึ้นโชว์ ภรรยาผมจะไป คุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อทุกครั้งที่เกิดเหตุ เราเช็คอย่างดีแล้วว่าไม่มีวงคุณ ภรรยาผมจะคุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อเราไปไหนมาไหนตามงานต่างๆเราต้องใช้การ์ดสองคนแต่เขาเดินไปไหนก็ได้สบายใจเฉิบแต่สุดท้าย ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อแบบไหน ในเมื่อมันไม่มีความปลอดภัยและไม่มีใครช่วยเราได้ เราจึงต้องไปพึ่งบารมีศาล เพราะไม่เช่นนั้น สองคนนี้จะไปวาดภาพว่าภรรยาผมเป็นอะไรก็ได้เลย มีหลักฐานมากมายที่คนในวงการเพลงส่งมาให้พวกเราพอเขาไป ดี เอ็ม ไปเล่าให้ทุกคนฟังเล่าให้คนอื่นฟังก็มีคนส่งมารู้สึกว่าไม่ make sense บอกว่า อีนี่มันเป็นอะไร อีบ้านี่มันเป็นอะไรพี่ มันโรคประสาทกำเริบเหรอ มีการแขวนโพสต์ภรรยาผมเป็นทำเป็นเบลอแล้วก็โรคประสาทกำเริบ ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราให้ศาลละกันไปอยู่ในโลกใบเดียวกัน ว่าคุณ ว่าภรรยาผมเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เพราะการที่ จะทำให้น้ำหนักคำพูดของใครสักคนเนี่ยมัน หายไปง่ายที่สุดคือบอกว่าอีกคนเป็นบ้า เราจึงไปศาลกันในปีสองห้าหกเจ็ด เรื่องที่น่ากลัวที่สุดกับครอบครัวผมก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ครับ ระหว่างที่ไปศาลกัน พ่อของจำเลยท่านหนึ่งเป็นทหารยศนายพล เป็นทหารยศพลตรีจากพิษณุโลก มาขึ้นศาลแทนลูกของเขา แล้วก็แบกเอกสารปึ้งใหญ่ ในนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับยศ ผลงานเครื่องราช แล้วก็บอกเราว่าเขาเนี่ยกำลังจะบรรจุเป็นองครักษ์ขอให้ผมกับภรรยาถอนฟ้องลูกของเขาซะ มิเช่นนั้นผมจะโดนยัดคดีทางการเมือง นี่คือเรื่องในศาล นอกศาล นายพลท่านนี้ก็เคยขับรถไปที่บ้านแม่ของผม แม่ของผมถามว่าคุณเป็นใครคุณชื่ออะไรเขาก็ไม่ตอบเขาบอกเขาเป็นแฟนคลับ แล้วก็ถามว่าบ้านแม่ผมราคาเท่าไหร่ เอาของมาให้แล้วก็ถ่ายรูปแม่ผมเก็บไว้ ภรรยาของนายพลท่านนี้ก็เคยมาดูคอนเสิร์ตผม ปะปนอยู่ในกลุ่ม Open Chat คอยทักไปถามแฟนคลับผมว่าวันนี้ไปไหมวันนั้นไปไหม จนกระทั่งวันหนึ่งที่คดีในศาลมันเดือดสุดๆแล้ว ผมถึงต้องทักไป รี่หรือเปล่า ทักไปบอกแอดมินว่า ปิด Open Chat ไปเลย และหลังจากนั้นผมก็ไม่ทำตารางงาน เหมือนศิลปินท่านอื่นอีกเลยจนกระทั่งวันนี้เพราะไม่รู้ว่าครอบครัวนี้จะบุกมาเมื่อไหร่ จำเลยท่านนี้จำเลยคนต้นเรื่องที่ปั่นเรื่องทุกอย่าง ก็ติดตามและดักรอผมเป็นเวลาสิบกว่าปี แม้กระทั่งสถานที่ที่ ไม่ใช่สถานที่เล่นแบบนี้ ปั๊มน้ำมันที่เราแวะ สนามบินที่เราไป หน้า โรงแรมที่เราพัก หนักที่สุดเคยมานั่งข้างๆผมตรงนี้บนเครื่องบิน ระหว่างที่ทำการฟ้องร้อง ผมลองตรวจสอบดู ก็พบว่ามีการล็อกที่นั่งไว้จริงๆจากเพื่อนของเขาสมัยมหาลัยที่เป็นกราวอยู่ของสายการบินนั้น หลังจากนั้นผมขอโทษ แฟนเพลง ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานผมขอไม่รับงานที่ต้องขึ้นเครื่องบินอีกเลยในประเทศ
ถูก
ระหว่างที่เราฟ้องร้องกันผมก็ยังรับงานอยู่บ้าง มีกาดสองคนมาลาดตระเวนละ มีงานงานหนึ่งธันวาคม หกหก มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนตรงนี้ แล้วก็ทูชูมือถือขึ้นมาเป็นรูปจำเลย
วิดีโอคอล
ผมก็เลยโอเค ผมขอไม่รับงานก่อนแล้วกันจนกว่าศาลจะคุ้มครองพวกเรา ที่น่ากลัวที่สุด ขอวางปิด ภรรยาผมถูกแฮก ไอ จี ครับ
หืม
แล้วก็เมื่อภรรยาผมรู้ตัวเข้าไปเช็คดู ข้างหลัง มันจะมีข้างหลังดูได้ว่าเราทำอะไรไว้บ้างไปดูว่า block account มีใครบ้าง พบสิ่งที่น่าตกใจมากคือ มีคนเอา ไอ จี ภรรยาผมไปบล็อกคนมากมายที่ที่ภรรยาผมไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต แล้วพอภรรยาผมกด unblock ทีละคนเข้าไปถาม เป็นใครมาจากไหน เจอเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ทุกคนนั้นเกี่ยวข้องกับจำเลยคนนี้หมดเลย รวมถึงสามีเก่าของเขาด้วย ถึงจะน่ากลัวประมาณนั้น ภรรยาผมก็สู้ต่อจนวันที่สามสิบพฤษภาคมหกเจ็ด เธอชนะคดีมาได้ ด้วยการรับสารภาพของจำเลยเอง เพราะเขายอมจำนนต่อหลักฐาน ในชั้นสืบพยาน มีการยกมือไหว้ขอโทษภรรยาผมว่าขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา และจะไม่ยุ่งกับภรรยาผมอีก มีการขอลดราคาค่าชดใช้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจ่ายไม่ไหวภรรยาผมก็ลดให้เลยสิบเท่า ขออย่างเดียว ช่วยออกจากศาลเนี่ยแล้วพูดแบบนี้นะ ออกไปบอกคนที่คุณหลอกเป็นเครื่องมือทั้งหลาย ว่าคุณโกหก เรื่องที่คุณเล่าไม่จริงแล้วเลิกมายุ่งกับภรรยาผมได้แล้วภรรยาผมก็บอกเช่นนั้นเขาก็ตกลง โดยเฉพาะกับแฟนของคุณจำเลยอีกท่านที่วันนั้นเหมือนถูกกีดกันไม่ให้มาเห็นความจริงของหลักฐานต่างๆในศาลไม่ให้มาเห็น เหมือนเขารีบชิงสารภาพเพื่อไม่ให้คนเห็น ว่า ความจริงเป็นยังไง แล้ว คือจำเลยคนดูมีอาการโกรธเกลียดชังภรรยาผมมาก มากๆแบบจะฆ่าตายให้ได้แบบโดยที่ผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ไม่รู้จักกัน เขาก็บอกว่าได้ ออกจากศาลวันที่สามสิบพฤษภาคม อีกสองอาทิตย์ โดนแขวนด่าเหมือนเดิม โดยคนแก๊งเดิม พวกผมลงรูปคู่กันแขวนด่าบอกอุบาท ตุลาคม ผัวมีโรคจิตบ้านมีคนคนประหลาด ว่างๆจูงมือไปหาจิตแพทย์บ้างนะผมก็ทักเข้าไป คุณคุณโกรธเกลียดผมเรื่องอะไร คุณทราบเรื่องในศาลไหมเขาบล็อกไอจีผมไปเลย ผมติดต่อไปที่พยานฝั่งจำเลยที่เขาส่งชื่อมาเขาบอกว่าจะมาขึ้นวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาแต่สามสิบพฤษภา ชิงรับสารภาพหายไปก่อน ว่าจำเลยออกมาจากศาลพูดอะไรกับคุณเขาบอกว่าเขาบอกว่าคดีจบแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาแล้ว แล้วก็หายไปเลย ผมติดต่อไปที่วงดนตรีวงนั้นที่เขาสังกัดอยู่ เขาก็ยังปิดประตูใส่ผมเหมือนเดิม บอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จริงๆผมก็คิดว่า คุณถูกลากมาเกี่ยวตั้งแต่เพื่อนของคุณเนี่ย หลอกให้คุณมาอัดเสียงผมแล้ว และป้ายห้อยคอที่คุณให้เขาในทุกๆวัน มันก็คือตั๋วฟรีที่จะให้สองคนนี้มาคุกคามภรรยาผมซ้ำๆอีก จะว่าไม่เกี่ยวก็แล้วแต่จะมอง ผมอยากจะบอกเขาว่า มันไม่ใช่เรามโนอะไรไปศาลมีคำสั่งแล้วว่า เราเจอกันไม่ได้แล้วศาลมีคำสั่งว่าถ้าสองคนนั้นทำพฤติกรรมเช่นเดิมมีพฤติการเช่นเดิมบุกมาหลังเวทีอีกมาเจอภรรยาผมอีกศาลมีคำสั่งจำคุกทันทีสิบห้าวันโดยไม่ต้องสืบสวนแล้วค่อยตั้งคดีใหม่ และเมื่อวันนั้นมาถึงถ้าเขาใส่ป้ายห้อยคอเป็นชื่อวงคุณคุณก็จะต้องเกี่ยวโดยที่ เราก็ไม่อยากให้คุณข้องเกี่ยวเราต่างหากที่ไม่อยากให้คุณเกี่ยว ผมติดต่อไปที่เจ้าของค่ายของวงดนตรีวงนี้เป็นผู้บริหารค่ายเขาบอกภรรยาผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นผู้ชนะในคดีเพราะเราสู้กันไม่ถึงชั้นที่มีคำพิพากษา แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะไปศาลกันทำไม เมื่อคนที่ถูกกระทำ ฟ้องเป็นโจทก์แบกเอกสารหลักฐานห้าร้อยหน้ามาศาลฝั่งจำเลยแบกมาหนึ่งแผ่นเขียนมาสองบรรทัดเห็นปุ๊บ ชิงรับสารภาพออกไปบอกคนคนที่เขาหลอกไว้ว่าไม่ต้องห่วงเขาเคลียร์ได้แล้วคดีจบแล้วแต่ภรรยาผม ที่ถูกกระทำ แล้วก็สู้มาตลอดเป็นปีๆออกไปบอกไม่ได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์ ถ้าเป็นเช่นนั้นและจะโดนฟ้องมาก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิด สถานการณ์ข้างนอกศาล แทบไม่ต่างจากก่อนที่เราจะไปศาลเลย เพิ่มเติมคือคำขู่ ของท่านนายพลท่านนั้น ผมจึงขอใช้เวทีแห่งนี้นะครับ ประกาศนะครับ บอกทุกคนให้ทุกคน ได้ยินเอาไว้ว่า คนคนนั้นนะครับที่ปั่นเรื่องราวเข้าใจผิดสร้างความเกลียดชังเกี่ยวกับภรรยาผม เขายอมแพ้ไปแล้วในศาล ผม <coughs> ไม่รู้ว่าเขาบอกคุณว่าอะไรแต่เขารับสารภาพในศาลไปแล้วและสัญญาว่าจะออกไปแก้ให้และทุกๆวันที่สามสิบของเดือนเขาชำระผ่อน ค่าเสียหายให้กับภรรยาผมอยู่ เดือนที่แล้วผ่อนช้าไปยี่สิบหกนาที ภรรยาผมสามารถไปที่กรมบังคับคดี แล้วก็บอกให้ยึดทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิตของคนคนนี้ได้เลยในนาทีนี้เลยแต่เขาก็ยังไม่ทำเขาให้โอกาสคุณเสมอ ดังนั้นคนที่จะโพสต์ด่าผมและภรรยา ผมได้ไม่เป็นไรคนที่จะโพสต์ด่าภรรยาผม คนที่จะบุกรุกเข้ามาหาเรื่องภรรยาผมหลังเวที จงทบทวนตัวเองให้ดีเพราะเราจะไม่เจรจาอีกแล้ว ต่อไป เราก็จะสู้กันด้วยศาลอย่างเดียวนะครับ ผมฝากไปถึงท่านนายพล ผมฝากไปถึงท่านนายพลนะครับผมเข้าใจท่านดีผมนับถือท่านที่ท่าน ปกป้องครอบครัวของท่านผมเองก็ทำเช่นนั้นอยู่นะครับ แต่จะดีกว่านี้ถ้าหากว่าจะดีกว่านี้ไหมถ้าหากว่า ท่านรักลูกของท่านด้วยการ แทนที่จะรักลูกของท่านด้วยการ มาขึ้นศาลแทนเขาและเขารอในรถ บุกรุกไปบ้านแม่ผม แทนเขา ท่านรักลูกของท่าน ด้วยการดูแลให้เขาอยู่ในบ้าน ให้เขาอยู่ที่จังหวัด ไม่ให้มาหาเรื่องภรรยาผมไม่ให้ใส่ร้ายใส่ความภรรยาผมอีก และคดีที่ท่านข่มขู่ผมไว้ ถ้าท่านยิงมาก็คงต้องสู้กันไป แต่ถึงวันนั้นผมคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเปิดศึกในสื่อ และทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นใคร สุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณ ทุกคนที่ สนับสนุนผมและครอบครัวมาตลอด ยี่สิบ ปี ถ้าผมจะฝาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมว่าปรบมือให้ภรรยาผมที่สู้มาได้ตลอดมา ผมดีใจที่ในที่สุดผมก็ได้ปกป้องนิวนะ เป็นกำลังใจให้นิวหน่อยฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมหลังจากวันนี้ หรือครอบครัวผมนะครับผมจะบอกแบบตัวโกงไว้เลยนะ ว่า ถ้ามีอะไรกับคนในครอบครัวผมหรือผมชีวิตนี้ผมมีศัตรูคนเดียว แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ